สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพาไปชม เหรียญ รวยชนะจนหลวงปู่โต๊ะ ปีหกห้า ออกวัดถ้ำสิงโตทอง ราชบุรี เหรียญทองแดง เหรียญทองแดงมีขอบ เรามาลงกล้องดู เหรียญนี้มีเก๊แล้วนะ เออแปลก เหรียญราคาไม่แรงแต่มีเก๊แล้ว มาดู มาดู ที่ ที่ผมเล่น ดูเม็ดตา เห็นไหม เม็ดตาเล็กแล้วคม มีแล้วก็มีขอบตาในอีกชั้นหนึ่งเห็นไหม ไหมเม็ดตาเล็กแล้วคมแล้วก็มีขอบตาในอีกชั้นหนึ่งเล็กๆ ดูเปลือกตาคมสองชั้น ตาสองชั้น เปลือกตาสองชั้นคมมากเห็นไหม เปลือกตาคมหางตาคมเห็นไหม ดูจมูก ดูจมูกคมเห็นไหม ร่องแก้มคม หูคม คางคม เราดูลายผมของพ่อ แม่หลวงปู่โต๊ะจริงต้องมีลายผม ที่เสียงเล่นกันเก่าๆไม่มีลายผมผมว่าไม่ใช่ ผมมีอยู่องค์หนึ่งมีลายผมอย่างสวยเลย ได้มาองค์เดียว ไม่เคยเจอสักทีหนึ่ง ถ้าเก๊แล้วทำสวย ขนาดนั้นผมก็ยอมเล่นเก๊ ถ้าพี่อยากดูก็ลองเข้าไปเปิดคลิปเก่าๆของผมดู มีหลวงปู่โต๊ะอยู่ มาดูเม็ดเม็ดฝายเล็กเห็นไหมแล้วคม ตะแคงดูนิดนึง ตะแคงดูใบหน้านิดนึง นั่นร่องรอยการขูดแกะเห็นไหม นะ นะ ดูง่าย คอเส้นคอเส้นอะไรคมมาก ดู เห็นไหม เส้นคม อืม เส้นจีวรก็คมเล็กเล็กแล้วคมแล้วมีร่องรอยแกะซ้อนเห็นไหม เป็นธรรมชาติ ขูดมีขูดซ้อน เล็กๆขูดซ้อนเห็นไหม เห็นไหมมีขูดซ้อนเล็กๆ เป็นธรรมชาติเห็นไหมมีขูดซ้อนเล็กๆเป็นธรรมชาติ รอยขูดบล็อก รอยยับย่นตัวนี้เห็นไหม ต้องคมอย่างนี้ ไม่ใช่นูนลื่นๆ ดูดอกจัน นะคมกริบเลย ข้างขวาจะใหญ่กว่าข้างซ้ายนะ สังเกตดูได้ นะอันนี้จะใหญ่กว่าอันนี้ แต่นี้จะคมกริบเลยนะ คมกริบเลย เห็นไหม คมกริบเลย แล้วมาดูตัวหนังสือ มาดูฟอนต์ตัวหนังสือ นะ หลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณ สุวรรณโน วัดถ้ำสิงโตทอง จังหวัดจอมบึง เอ้ยอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เห็นไหมแล้วแล้วผิวจะมี กระแสปั๊ม ทั่วเหรียญเลยเห็นไหม เป็นเป็นเป็นกระแสปั๊มทั่วเหรียญเลย เป็นเสี้ยนปั๊มทั่วเหรียญเลยกระแสเห็นไหม กระแสวิ่งรอบเหรียญเลย อืม มึงบอกว่าพระปั๊ม กระแสวิ่งรอบเหรียญเลย นะ ดูหน้าของพ่อใช่ทีหนึ่ง อืม ดูขอบ ดูดอกจันตรงขอบเห็นไหมคมกริบเลยดอกเนี่ยเห็นไหม ดอกพวกนี้คมมาก ดอกพวกนี้คมมาก แล้วตัวหนังสือพวกนี้คมเลย เห็นไหมร่องในร่องพวกนี้คมมาก แต่ตัวตัดก็เป็นตัวตัดย้อนยุคแล้วนะปีหกห้านี้ก็ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก เป็นตัวตัดย้อนยุคแล้ว หกห้านี้ก็ตัดเกือบสุดแล้วฉีกนะ ตัวตัดย้อนยุคแล้ว มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีกระแสกระแส เสี้ยนนี้ทั่วเหรียญเลยนะ เห็นไหมทั่วผิวเหรียญเลยเหมือนกัน เห็นไหม กระจายทั่วผิวเหรียญเลย เคสทำไม่ได้แน่อย่างเงี้ย ดูตัวฟอนต์ตัวหนังสือไหมตัวยันไหม รอยทับยันพวกเนี้ยผมบอกต้องสูงต่ำต้องมี รอยทับยันพวกเนี้ย เนี่ยร่องรอยพวกเนี้ย ตอนนี้เขาแกะเสมอดึมเลยเหรอเดี๋ยวแกะกันเสมอแต่ว่าต้องมีต้องมีมั่ง จะเสมอกันเลยไม่ได้หรอก เห็นไหมต้องมีให้เห็น รอยต่อรอยอะไรต้องมีให้เห็นรอยต่อถึงจะเสมอกันต้องมีรอยต่อรอยอะไรให้เห็น รวยชนะจน ดูฟอนต์ตัวหนังสือ เป็นแท่งนี้เลย พระใหม่ก็ ดูไม่ยากเพราะฝีมือดีแล้ว แกะตัวหนังสืออะไรพวกเราจะคมหมดแล้ว นะ ฟอนต์ยันอะไรพวกนี้คมหมดเห็นไหมตัวหนังสือเลขพวกนี้คมหมดในนี้เห็นไหม พวกนี้คมหมด นะในนี้คมหมดเห็นไหม อืมในนี้คมหมด ไม่มีที่เบอร์ตื้นเลย เดี๋ยวนี้ก็เล่นหากัน หลักร้อยนะ หลักร้อยกลางถึงปลาย ห้าหกเจ็ดร้อยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่อยากให้พี่มาให้พี่ชม เหรียญคมแล้วสวยดี มีเกสแล้วด้วย ถ้าพี่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ๋อลืมบอกขอบพวกเนี้ยต้องเป็นสันนะขอบพวกเนี้ยจะเบอร์เบอร์ลื่นๆนวลๆแบบ อย่างนี้ไม่ได้นะ จะลื่นๆแบบถ้อยฉลับฉลบไม่ได้ต้องเป็นสันนะ ต้องเป็นสันคมขอบพวกเนี้ย